มีมีบักหนึ่งที่บอกให้ฟังมันย่านเมียมันหลายที่แรกเป็นนักเลงเด้ เออบัดเพิ่นได้เมียเพิ่นได้เมียคู่บาด เมียเว้าหยังหยุดครับ บาดนี้เมียไปตลาดผู้เสี่ยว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  บักสาวบักสาวไปกินเหล้ากับกู เมียกูสิให้ เมียบ่อยู่ตัวเออเนาะมื้อแลงจังสิมาเพิ่นว่า ไปกินเหล้าน้ำหมู่ฮู้ว่าเมียมาตอนใด มึงอย่ามาตอนนี้เมียมึงมาแล้วตายแล้วได้กูบาดบ่ได้เมื่อแล้วเมียกูตบคักเด้อบาดเพิ่นย่านเมียเพิ่น เอาจังสิซะว่าจะกลับไปส่งกูตอนสี่ทุ่มครึ่งเด้อโทรทัศน์จบซะก่อนเจ้าจะไปให้เมียกูนอนซะก่อนพุ่นว่า สี่ทุ่มครึ่งให้หมู่เอามอเตอร์ไซค์มาส่งเทิงเมาเทิงย่าน สีเหือหอดเฮือนพ่อปันพุ่นจอเดียวเสี่ยวกูย่างไปกะไรพุ่นว่า ย่างเซ่สัตว์สัตว์ไปตั้งใจดีๆเด้อเพิ่นย่านเมียเพิ่น เมาก็เมาวันนี้ ไปพ่อตะแคก็ขึ้นนอนตะแคหงายแปงแงงเลย หลับไปเว้ยบาด หลับไปข้าวหนึ่ง หมาไม่ได้กินสกเล็กที่เราอยู่น้ำปาก มันก็เรียกพลับพลับพลับ ความคืดย่านเมียก็มี โอ้ยเฒ่าเอ้ยผิดไปแล้วล่ะ หมาเลียปาก ขออภัยแล้วเฒ่าละไปกินข้าวบูเล็กๆน้อยๆสิหรอกว่าได้ตั้งใจกินหลายว่าได้หรอก ก็บ่มีเสียงตอบโอ้ยมื้อนี้เฒ่าคือใจดีแท้เอาผ้าเช็ดน้ำมาเช็ดระยางเลยร้าย เพิ่นบ่ฮู้ได้มาเลียปากเพิ่น <laughs> นี่ เกิดชาติหลังมาบ่เต็มบาทตัว ที่เจ้าเห็นพวกบ่เต็มบาทหน้าบ่คือหมู่นั่นมื้อนี้ก็มาหลายคนอยู่ตัว <laughs> เว้าหยังก็ว่าจะได้แล้วแพ้แล้วแต่แต่แต่นั่นพวกขี้เหล้าตัวมาเกิด เสือก็เสือบ่เสือก็แล้วโตไผโตมันบ่ได้เงินผู้ใดเด้อ <laughs> นี่เจ้าว่าพระก็สิบอกตัวนี้ ให้เฮ็ดบุญหลายๆ ฟังไว้เด้อเฮ็ดบุญหลายๆนี่บ่ได้เสียเงินจักบาทหรอก เฮ็ดบุญหลายๆก็คือละบาปหลายๆศีลห้าหลายๆใหญ่ จะสิเข้าใจว่ามาขอศีลกับพระสิได้บุญบ่แม่นเด้อ นะโมตัสสะขอนอบน้อม สามเทื่อพุทธ พุทธังสรณังคัจฉามิทุติอีกบาท ตาติอีกสามเทื่อผู้ขาขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ปานาติปาตาเวรับอเบิด คือประตูผ่า เฮ้อ เฮ้อ <laughs> ม่วนจะบ่ตัวพระเดี๋ยวนี้ รับก็รับซื่อๆอย่าสิเข้าใจว่าตอนนั้นได้บุญว่าอย่าสิเข้าใจว่ามาท่านจังสิได้บุญมันได้อยู่มันได้น้อยเดียวประเทศบาปเพิ่นเบิดซ้ำ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเด้อ ให้ท่านหลายปานใดก็สร้างบุญนั่นยังบ่ทอมีศีล ศีลหลายปานใดก็สร้างบุญนั่นก็ยังบ่ทอได้สมาธิ ได้สมาธิเก่งปานใดก็ตามบุญนั่นก็ยังบ่ทอได้ปัญญาสิพ้นทุกข์ได้ นี่บุญหาบ่ยากดอกใหญ่เท่าเท่าเท่าจังซี่นี่ แม่นไปมายากเอามันอยู่เฮือนน่ะเป็นวัด สาธุเด้อผู้ขาเอาบุญกันเด้อมื้อนี้เอาวันพระเดี่ยวบ่ขาดสัตว์บ่ลักทรัพย์ ศีลห้าครบยุ่งกัดก็จะตบเอาผ้าขาวมาวี่เอา บ่โอ้ยแล้ว ก็ไผสิบ่ฮู้ว่ามันเจ็บหรอกก็เจ็บคือกันเบิดตัว ก็อดเอาซะตัว ก็บ่อดนั่นที่ก็จะมาจมเพียหยังเรา ขน้อยคือบ่มีบุญนะเพิ่น ก็บ่มีตัวของบ่เอา เอาให้ก็บ่เอา ผู้ลางคนเพิ่นว่าบุญอยู่แต่วัด เฮ้ยว่าหมู่อีก ถ้ากูบ่มาวัดนั่นบ่ กูนั่นแหละข้ามตั้งแต่พระครู่บ่ทันได้พระครู่พุ่น ถ้าบ่มีกู้มาไผสิมา มีแต่กู้แล้วมาค้ำเพิ่น ถ้ากูบ่มาเพิ่นบ่ได้สแตกดอกเพราะมันโลงสาว มาก็บ่หุบเอาเบิดเข้าก้นบาทก็บ่เหลือ ลักบ่หุงวัดไปนำอีก แม่ไงเจ้าคือได้บุญหลายแท้ได้จนเซ่แล้ว มื้อนี้มาสังฆทานกูก็มากินคักๆกันแล้ว กูก็ตำแต่แจวมาบัดนี้กูเอาข้าวปุ้นใส่กระตาเมื่อ <laughs> ข้าวต้มใส่กระตาเมื่อได้ไปแหงหอบหนึ่งผุน มึงเบิ่งที่ละกูไปเอาบุญได้สมมุ่งมาดปรารถนา <laughs> ได้จนเซ่เมื่อ จังสิบ่ได้บุญเด้ เท่าจังไหนเฮ็ดจังสิเศร้าเด้อ ผู้ลางคนบ่หยังเนี่ยมาจอบเบิ่งพระ ทอดปลาทูมาตัวเดียว บุ้ยต้มปลาไปแต่กินแต่ละเนาะ ถวายเพิ่น เบิ่งแต่พระบ่เหลือเนี่ยบ่ สันก็บ่เบิ่งไม่ออกเลยเฮาเดี๋ยวเบิ่งไปได้ก็บ่เหลือ <laughs> มาจอบเอากะกัก บ่ได้บุญได้ตัวนี้แม่นบ่ได้มาวัดเลยก็ได้บุญ จังว่าอาตมานั่งอยู่วัดจะฮู้ว่าพ่อใหญ่มีแต่คนถูกไปหา บ่มีคนรวยไปหา บ่มีผู้ใดว่าหลวงพ่อครับผมรวยแปดร้อยล้านครับ ผมมาหาหลวงพ่อวันนี้ผมดีใจมากเหลือเกินครับผมขอถวายหลวงพ่อสองล้านบ่มีเลย มีก็ไปแล้วเดือเจกพะโวเขาเบเข้าไปอ่ากลับนมัสกังหลวงพ่อเฮ้ มาอะไรก็มาพึ่งบารมีหลวงพ่อหน่อยอะ เลือดติก่อไล่อ้าวหลวงพ่อคงจริงดิ เปล่า แต่ว่าตาตึงห้วยไอ้ยาหลวงพ่อไอ้ตาตึงห้วย หลวงพ่อตึงนั่งบอกไม่อ้วนเหลาเกี้ย ข่อยเล่าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าจะนี่หลวงพ่อตาตึงห้วย ตาบวยได้บ่เคนางอ้วกตาแต่จิ๋วอ้วกตาโอ้โหหลวงพ่อเอียตาตึงห้วยหลวงพ่อบอกสามตัวหน่อยเหอะผมว่า เป็นหนี้เป็นสิงผมว่า มีแต่ผู้เป็นหนี้ไปหา โอ้ยไก่บ้านไหนกับพ่อโบเพเวมาก็แปลกเทได้ละพ่อใหญ่บุญบวช บวชเขามานี่แปลกอยู่ว่ะแล้วเธอด่าเขาก็ออกเป็นเบอร์ ไปให้เขาจังสิล่ะ คุณยายคุณยายโมวัดรักษาศีลปรำรักษาศีลปรำไว้ no ไปถามเขมรเขา รักษาศีลปรำ no ปรำไว้ no จะมาวัดจักปีแล้วเจ็ดแปดปีแล้วหลวงพ่อ จะรักษาศีลอย่างศีลสามก็ศีลสี่ ออกหาสี่สามด้วยยังวะ บ่ถึงแต่ขั้นหัว ผัดว่าเฮาบอกเบอร์ได้ระบัดนี่ บักดึงพอโบเพเว่เขาไปวัดพอดีอ้อยหลวงพ่อขน่อยว่าแต่ไกลแต่ขอเพิ่มบารมีแล้วรอบพอว่ามันคือว่าง่ายแท้ มาอย่างเราขน่อยว่าขอโซ่ขอลาบ อยากได้ลาบคือบ่มาแต่เช้าผมอยู่โต๊ะมันมีอยู่กับเขา ตอนนี้พระเนรกับสันเบิดแล้วบ่เหลือแล้วลาบ เหลือแต่แจว อ้อยหลวงพ่อบอกแน่ตัวไหนบ่ดีก็ได้โปรดภายแล้วขน่อยบ่จักหรอก ไปเมื่อ ถ้าอาตมาฮู้นั่นบอกอาตมาบอกคนแถวนี้รวยเบิดละไปบ่จักดอกบ่แล้วก็มือเกาหัวมันไปซื้อเกาหากระถือ <laughs> บัตรมันจิเป็นได้นี่ใหญ่ โอ้ยยังวะ ลังบากลัดกลางทางเด้มือเบอร์ออกคือจังสิหลวงพ่อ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 มื้อนี้มื้อนี้เด้ก็ดีคู่มือตัว มื้อนี้มื้อนี้เออก็ดีคู่มือแล้ว บ่ให้โตดีเนี่ยพ่อโตดีคู่มือเลยมึงจดเอาโลดภาษามึงอะไรโตไหนจดเอาเลยบ่ให้หลวงพ่อบอกเจ๋งๆบ่จักดอก หลวงพ่อบ่จักไปไปไปสิประเทศปิดประตูอาตมาก็ปิดประตูรถเขาก็เอากระจกขึ้นกับหัวฮ่าฮ่าฮ่าบักหามึงเอ้ยจะมึงอยากได้แต่เบอร์มันหลบไปซื้อหาหามันหลบถือซ้ำ <laughs> บัตรมันสิได้ เบิ่งดิ มันเป็นกระบวดตัว บวชเฮิงๆเข้ามาดิปุ้ยขังแห้งดิ บ่เป็นตะขังกะขังอันบวชเน้นภาคฤดูร้อนบักดึงหนาขึ้นหนาหนูซิ่งนี่ สิบห้าปี หลวงพ่อหลวงพ่อให้ผมของดีแน่พูดว่า ของดีอย่างผมมีผู้สาวของเขา อยากได้ผู้สาว ครับ ผมบ่รอคือเขาขอของดีแน่ โอ้ย อยากได้ผู้สาวหลายสบ โดย ให้แน่หลวงพ่อ โกนหัวพอดีก็เลยเอาผมให้เพิ่นเอาเอาเกศาหลวงพ่อไปผู้สาวติดเลยได้ดีมักมึงเลยได้ดีสะทุพอว่า สึกได้อาทิตย์ดึงไปโรงเรียนผู้สาวหยุ่มมาสี่คนดึงแก้มเพิ่น คือติดตาหักแต่ พูดเลยเลยเลยพุ่นน่ะ เดี๋ยวนี่มันยี่สิบสามปีเมียมันยี่สิบคน โอ้ย แม่มันว่าหลวงพ่อเอาหยังให้มันมันเอาอีนี่ไปส่งมันก็เอาอีใหม่มา สับล่างบ่ท่านบ่สั่น ผู้เป็นแม่น่ะบ่ทนที่ซักผ้าเตียง ไปหลงให้พรเขาหน่อยเดียวบาดนี้พวก เน้นภาคฤดูร้อนพวกเป็นบ่าวหลวงพ่อขอเกษานี่ ไผก็อยากได้แต่เกษาบอกกูบ่ให้ดอก ผมผมได้แล้วเด้หลวงพ่อโกนผมผมผมเอาแล้วเด้อเอากระซ้างหลวงพ่อบ่ได้ให้พร ถ้าหลวงพ่อให้พรจังสิติดเอาเอาไปโลดก็ซ้ำขี้ทานธรรมดานะถ้ากูบ่ให้พร เทวดาบ่รับทราบบ่มีไผหักมึงดอกว่าซั่น มันก็แม่นความอีหลีเด้อบัด ถ้าให้พรจึงสิตัว จะว่ามีแต่คนแปลกๆไปหาบัดตานี่ปัดไม่ยิ่งไปว่านี่ หลวงพ่อหลวงพ่อขนาดคือถูกแท้เป็นหนี้หลายแท้เพราะว่าเอาก็เป็นหนี้ตัวเขาบ่ไปใส่เขาเว้ย อยากให้หลวงพ่อโปรดแน่โอ้ยโปรดว่าเป็นดอก มันถูกหลายหลวงพ่อเดี๋ยวนี้เป็นหนี้เขาอยู่สี่ห้าหมื่นโอ้ยเป็นหนี้สี่ห้าหมื่นมันสิยากหยังล่ะเอ้ยเจ้าบ่เฮ็ดบุญ เฮ็ดอยู่หลวงพ่อ เจ้าเคยเฮ็ดสังฆทานให้พ่อแม่เจ้าบ่ บ่ผัวบ่พาเฮ็ด เจ้าใส่บาตรอธิษฐานว่าจังได สาธุให้ถึกเบอร์ในเด้อ มันกะหลุยบ่เช่า นั่นเราบ่ถือที่คนมันบ่รวยคู่มือย้อนหยังย้อนมันขี้ทีก็พ่อกับแม่พ่อแม่ตายปู่ย่าตายยายตายบ่เฮ็ดสังฆทานให้จักเทื่อบ้านนี่คือกันเด้ บ้านนี่ไทยบ้านนี่เขาเอิ้นบ้านอีหยังพ่อใหญ่ บ้านแถวนี้ มันย่างสว่างบ้านน้องฮู้ บ้านกล้วย แถวมื้อนี่ มองนี่นั่นนั่นศพมาตายหลายหลาย บองหัวสะพานนั่นกอดข้อก็ตายใส่เบ็ดตกน้ำตายคาก็ตายอยู่นี่เต็มหนึ่ง เจ้าหูบ่เป็ดอยู่นี่เต็มหนึ่งที่จอบเอาอีกหลายคนอยู่นี่ เหตุสังฆทานให้เขาแน่ ไผอยากถือเบอร์ สังฆทานสังฆทานถูกต้องเด้อ ผู้ใดยังมีโชคอาตมาบอกบัดสวนกล้วยเคยเว้าก็บักอันนึงมันตั้งแต่มันมสาม เบิ่งดวงให้มัน เบิ่งเล่นๆนะโอ้ยบักอันนี้มึงเศรษฐีตัว เศรษฐีจังได๋บ่มีเงินจักตั้งมันว่า ก็บ่มีแล้วตอนนี้ข้างหน้ามึงเป็นแม่นบ่หลวงพ่อเป็นตัวบ่บ่ได้ตัว พ่อมันจบมหกมันผัดเมาเหล้ามันผัดเลยได้เมียได้เมียตอนเมา หลวงพ่อหลวงพ่อหามือผมแน่ผมสิไปขายบะหมี่ มึงขายเป็นบ่บ่เป็นก็หัดเอ้าเพิ่นว่า เอาก็เลยหามือให้มันไปขายสามเดือนลบมาขายดีบ่ล่ะเฮ้ยดีหลวงพ่อขายดีแห้งหลวงพ่อหามือให้ดีแห้งเลย โอ้ยได้จักหมื่นละลบมา เกือบสามหมื่นหลวงพ่อ ขาดอยู่ห้าร้อยได้สามหมื่นโอ้ยเข้าทาเฮ็ดสังฆทานให้ปู่ย่าตายายมึงเด้อ ถ้ามึงเฮ็ดบ่เศร้าปู่ย่าตายายอิ่มมึงก็อิ่มพี่ปู่พี่ย่าสิซอยมึง เด้อมันก็เฮ็ดเฮ็ดจังซี่เด้อลูกเฮ็ดสังฆทานง่ายๆ